สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปุ้ยวันนี้เรามาทำอะไรครับ
เรามาดูนา
มาดูนาทำไมตัวนามันหายบ่
ตัวนามันหาย
ครับ ก็ เราจะไปเยี่ยมนาของเรานะครับ ผมหว่านเรียบร้อยแล้วครับ ผม
เราไปดูว่ามันเกิดหรือยัง
เดี๋ยวไปดูว่า จะเกิดไหม ไป นู่นเถียงนาของเรา พักจากช้างมาดูนาก่อนครับ ช่วงนี้ วับวับแวมแวมครับ เป็น ช่องที่ คิดอะไรได้ก็ถ่ายอันนั้นแหละครับผม <laughs> อันนี้เขาหว่านกันแล้วครับ ตอนนี้หว่านจนเกิด
เกิดแล้ว
เท่าคืบแล้วครับนี่ยังไม่ถึงนะ อันนี้หว่านแล้ว หว่านก่อนงานประเพณีบวชนาคช้างนะ หว่านในช่วง ไอ้ วันแรกนาขวัญ เนี่ย หว่านช่วงนั้นเลย นี่กำลังหว่านครับหว่านเมื่อวานนี่ นี่หว่านแล้ว โตคืบแล้วครับเป็นคืบแล้ว
เอ้า ทำไมเขาทำอย่างนี้
อันนี้เขาลอกครึ่งหนึ่ง เขาลอกยังไม่หมด อันนี้ก็เพิ่งเกิด นี่น่าจะได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ของเราหว่านวันก่อน นาฝั่งนี้ก็ลอกเหมือนกันครับนี่ลอกลึกเลย เป็นเม็ดเลยฮะนี่เกือบเม็ดเนี่ยเม็ดกว่าเนี่ย ลึกมากเลยครับนี่ เผื่อคันนาให้เราด้วยนะครับถ้าตกนี่คอหักตายแน่นอน ลึกกว่าตัวนี้อีกนี่
เมามาตายชัด
เมามานาเนี่ยตายเลย
ๆเคยมาปีนึง
ท้องนาอันเวิงว้าง
เราไม่ได้มาปีนึง
หนึ่งปีมาหนึ่งครั้ง
ทำไมถึงว่ามัน
หนึ่งปีมาหนึ่งครั้งครับ
ทำไมมา
ปีนี้
ก็มันจะออก
เพิ่งมาสองครั้งนี่แหละมาก่อนแล้วมาตอนเช้านี่มาตอนเช้า นี่มาตอนไหนมาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนี่ก็มาดูเพิ่มเติม อันนี้ของคุณย่า หว่านวันก่อนคุณย่าหว่านวันก่อนปั่นเอาครับนี่ ถ้าปั่นนี่สวยนี่ปั่นสวยสวยนี่ชอบปั่นอย่างเงี้ย นี่ไปแล้วเก้าไร่
อู้เถียงนาเรา
ปั่นเนี่ย ไหนเถียงนาเราก็ ไปแล้วครับไปครึ่งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปดูเถียงนาเราด้วยครับว่าเป็นยังไงเถียงนาน้อย
ไปเยี่ยมเยียน เถียงนาก่อน
เถียงนาเราก็สังกะสีมันเปิงเลิงไปแล้ว ตอนนี้ เดินเกือบจะมาถึงนาแล้วครับ <laughs> เถียงนาเรา เถียงนาน้อยของเรา สังกะสีไปแล้ว <laughs> สังกะสีไปแล้วไปแล้ว ฝั่งนี้เปิงออกไปแล้วหนึ่ง
หายบอก
ไม่หายแล้วมัน
มันม้วน
ม้วนขึ้น นี่หว่านจนเขียวหมดแล้ว
เฮ้ยก็มาในก็ได้ว่าให้ มันทำอะไรกิน
ตะกบ อากาศบ่
ฮะ
อากาศบ่วะ อากาศ มาถึงแล้วครับนาของเรา นี่แหละคือนาของเรา นี่ฮะ ต้องกระโดดพระไอ้ มีแต่กล่องมะเนียง เนี่ย เราต้องหว่านเพิ่มไหมหว่านข้างๆแล้วก็เอาคลาดเคลียร์ลง ไม่ได้หรอก เถียงนาน้อยของเรา ไปแล้ว
ทำจวงงานแบบนี้ บางประจวบที่ แตะตรงเพะเลย
นี่ครับผม สภาพ นี่เนินอีกแล้วอุตส่าห์ขุดออก มันเนินให้เราอีกแล้ว โอ้ย
ตุ เป็นละแปม
หายหมดเลยข้างบนก็หายหมด สภาพ น่าจะ ปั่นใหม่แล้วนี่
ทำอะไรอยู่ตรงนี้
อันนี้ก็
ตะปู
โอ้ล่มใครนี่ ล่มมะบัวมะควาย แห้งแรงแห้งแรงแรงมาก <laughs> นี่แหละครับผมคือสภาพ นาของเรา ล่ม โอ้ย เดินไปลมแรง ลมแรงจน ไปหมดแล้ว เราต้องมาซ่อมใหม่ซ่อมแซมใหม่ โอ้โหพูนดินให้เลย ของน้า สวยอยู่ ของเรานี่ แบบนี้เลยครับผม
ได้จัดมุม
ฮะ
จัดมุม
อะไร
จะปูจะปานมากกว่าบูนเลย
นี่มันไม่เสมอครับ มันไม่เสมออย่างงี้ มัน เวลามัน อันนั้นมันยาก นี่ฝั่งนี้ นี่แหละครับผม มาดูสภาพนาของเรา เป็นแบบนี้นะครับผม เราก็ต้องปรับใหม่แล้วนะครับ เพราะนามันไม่เรียบ ถ้าทำก็ต้องทำให้เรียบๆ นะ ทางนี้มันก็ต้องมาทางนี้ด้วยนี่ มา เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อน ข้างล่าง อากาศเย็นครับวันนี้ กี่โมงแล้ว ทาง 5 โมงเย็น อากาศเย็นดี เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบายดี ลมโกรกเย็นสบายฮะ ดูแปลงที่ 3 ครับ เป็นยังไง แปลงที่ 3 <laughs> โอ้ย แปลงที่ 3 ก็ ตะปุ่มตะป่ำเหมือนเดิม โอ้ ทำคันใหม่แล้ว ทำคันนาใหม่แล้ว คุณน้าต้องทำคันนาใหม่ <laughs> น้ำมันกักไม่อยู่ แล้วก็จะเป็น ทำเป็นสามล็อกแล้ว นี่ของเราครับ ข้างล่างนี่ โอ้ บ่ไหว <laughs> อิ้ว จุกรูเลย เหนื่อยมาก <laughs> ถามว่าสวยไหมก็ไม่พอใจครับผม <laughs> อันนี้คือไม่สวยครับ ไม่ถูกใจ ไม่พอใจ ไม่ถูกใจด้วยครับ ไม่ถูกใจ ทำไม่ถูกใจ ทำไม่สวย ทำไม่งาม มาทำอะไรให้อย่างนี้ก็ไม่รู้ มันจะเกิดไหมเนี่ย โอ้ สภาพสภาพสภาพ งานหนักเลย งานหนักนะ เอามาปั่นอีกครั้งหนึ่งนะ
ฮะ
มาปั่นอีกครั้งหนึ่งฮะ ไม่ไหว
ไอ้ว่าเลยไอ้ว่ามาผมเป็นรถบืนเสียเสีย
ตรงนี้ไม่ได้เลย
ไงครับ ลองดูรถเดิน
แต่ก็ถ้าซอกท้ายต้องเจาะหน้าไกลตึงแล้วซอกไม่ยุ่งให้เจาะตึง
ผมเนี่ยว่าร้อนเนี่ยว่า
ถนับ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้นานายด้วยนะครับผม มันรู้สึกว่า นาปีนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าที่ เราคิดไว้นะครับ อย่างนี้ไม่สวยนะฮะ
เท่าที่เรา
ปกติเราปั่น
คาดหวังไว้ใช่ไหม ปีนี้
ปกติเรียบครับเรียบแบบนี้เลยนี่
นี่
ไม่รู้ทำอะไรเขาไม่รู้อย่างนี้ นู่นเฮ้ยโอ้ตายแล้ว นะต้องเรียบแบบนี้ฮะทุกปีนะนายก็ทำแบบเรียบๆอย่างเงี้ยทำเรียบอันนี้คือมันตะปุ่มตะปำตะปุตะเปะอะไรก็ไม่รู้ ปั่นไหม
โอ้ ปันกับบืนอมวงปันคือเด่น
ปั่นก็ให้มันแตกมันก็ยังดีกว่าที่เขาปั่นไม่ได้
บืน
ปั่นได้อยู่
นี่ไงมั้ง
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจ
นี่ นี่ก็บืนเลยอ่ะ
ให้กับ นานาย Family ด้วยนะครับผม ให้กำลังใจช่องนะครับผม โอ้เละตุ้มเป๊ะเลยงานนี้ งานนี้ต้องมาปลูกอีกแล้วงานนี้ เวลา1 วัน
จะให้
ปลอกเราเคลียร์ตบฮะเอาน้ำมาซอกจูเจาะเอฮะ
นี่ บ่บื้อนี่
บะบึพร้อมไอ้ประกาศพร้อม
นอกจากธรรมดา
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
จะปั่นหรือว่าจะปลูกเอา ถ้าปลูกก็ เวลา1 วันก็ปลูก
เราปลูกเอาหรือว่าถ้างั้น
ทิศหน้าแหละ แต่ต้นเย็นๆต้องมาปลูกเอาก่อน วันละนิดวันละหน่อยก่อน
ปลูกยังไงปลูกให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยมาปลูก
ไอ้วานข้างๆนี่แหละวานข้างๆแล้วก็เคลียร์กลบ
ปลูกเขาละ